สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 27 กรกฎาคม 2564 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบนะฮะ ตอนนี้เหมือนจะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงหากวันนี้ปิดแท่งแดงแต่เป็นแท่งที่ต่ำกว่าโลเดิมไปนะครับนะฮะ เมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่าเหมือนจะอยากจะขึ้นได้อีกนะฮะ แต่ผลปรากฏว่าปิดแท่งที่สูงกว่าไปเท่านั้นนะครับ ยังคงอยู่ในกรอบที่เป็นไซด์เวย์เช่นเดิมนะฮะ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่านะฮะเหมือนไม่อยากจะลงต่อแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นนะฮะก็ยังอยู่เปอร์เซ็นต์ยังอยู่แบบพอๆกับเมื่อวานนั่นเองนะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะแต่ตอนนี้รู้สึกว่ากำลังเหมือนจะจบรอบแล้วนะฮะกำลังจะก่อตัวใหม่นะฮะก่อตัวใหม่หรือว่ากำลังอยากจะเดินทางแล้วนะครับส่วนตลาดนั้นนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับทีนี้เรามาดูแรงขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะฮะส่วนแรงซื้อนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ Daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะก็เป็นรอบสัญญาณกำลังจะเกิดนะฮะกำลังจะเกิดรอบสัญญาณการเดินทางแล้วแต่ต้องใจเย็นๆต้องรออีกสัก ชุดหนึ่งก่อนนะครับรอ Action Market ของอาทิตย์นี้ไปก่อนก็มีโอกาสที่จะย่อตัวลงได้นะครับนะฮะเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะครับก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะตรงนี้นะฮะ เดินทางมาแล้วนะฮะก็ 2-3 แท่งก็ 300-400 จุดเองถือว่าน้อยมากนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ตรงนี้บอกว่ารอเขาเดินทางก่อนนะรอให้เขาชัดเจนนะเขาอาจจะมีการขึ้นได้อีกแล้วก็ลงได้นิดๆหน่อยๆอยู่ในกรอบนะฮะผลปรากฏว่าก็ไม่ไปไหนจริงๆนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่ออีกแล้วนะครับเหมือนไม่อยากจะลงต่อแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นนะครับเพราะว่าเขามีจุดตรงนี้อยู่เนาะนะฮะเขาสร้าง pattern แคบไว้นะครับอาจจะเป็นการพักตัวอยู่ในบริเวณนี้ซะมากกว่านะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะครับแต่เป็นหลุมนะฮะเริ่มเป็นหลุมแล้วโมเมนตัมฝั่งขาลงก่อตัวตั้งแต่ตรงนี้นะครับเมื่ออาทิตย์ก่อนนะฮะทีก็ย่อตัวลงมาแล้วนะครับก็ 2-3,000 จุดนะฮะถือว่าไม่เยอะสำหรับ time frame นี้นะครับส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงขึ้นมาบ้างแล้วนะครับซึ่งมีแต่แรง ขายนะฮะอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับส่วนแรงซื้อนั้นนะฮะยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงและมีแนวโน้มว่าจะลดลงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงที่แคบนะครับมีโอกาสที่จะค่อยๆไหลลงนะครับแบบนี้นะฮะเล็กนิดเดียวเองนะครับจะไม่เยอะ เป็นการ sideway down นะครับ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะครับเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะฮะตอนนี้เดินทางมาแล้วก็ 12 แท่งก็ประมาณ 300 กว่าจุดเองนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้บอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีก 1 ชุดนะฮะแต่ผลปรากฏว่านะครับขึ้นได้นิดเดียวนะครับแล้วก็กลับลงมาอยู่ในกรอบที่เป็น sideway ออกข้างเหมือนเดิมนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะขึ้นได้อีกแต่เปอร์เซ็นต์การขึ้นนั้นจะมีกึ่งๆเราจะสังเกตเห็นได้ว่าวันนี้นะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟในระยะใกล้นั้นนะครับเขาอยู่ในโซนสูญญากาศนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับที่จะออกจากเคลื่อนจะเดินทางขึ้นหรือเดินทางลงนะครับจะต้องรอดูอีกสักพักหนึ่งก่อนนะครับว่าลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับมันจะเดินทางไปทางไหนได้นะครับส่วน สัญญาณโมเมนตัมระยะกลางอันนี้เป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับชัดเจนระยะกลางอยู่ตรงนี้นะครับเกิดเมื่อวานนะฮะตรงนี้นะฮะรอบสัญญาณฝั่งขาลงของเราก็ย่อตัวลงมาในระดับหนึ่งนะครับส่วนเช้านี้นะฮะ ตลาดมีการซื้อขายในระดับที่รุนแรงเลยนะครับทีนี้เรามาดูแรงขายบ้างนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลงส่วนแรงซื้อนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงในระยะใกล้มีโอกาสแค่จบรอบสัญญาณเท่านั้นนะครับยังไม่ confirm ว่ามีโอกาสที่จะเดินทางต่อไปทางไหนแบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับวันนี้ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟค่อนข้างจะยากนะครับทั้งอาทิตย์ทั้ง week เลยนะครับเพราะว่าปัจจัยต่างๆที่กระทบค่าเงินนั้นนะครับมีโอกาสสวนทางกันค่อนข้างจะสูงแล้วยังมีอีกปัจจัยหมวดที่2นะครับที่เป็นฝั่งนโยบายและแผนนะครับนะใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ประกาศดอกเบี้ยนะครับทั้งที่มีการประกาศว่าจะคงแบบนี้ไปอีกหลาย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 ปีอยู่นะครับแต่นะครับความเชื่อมั่นของนักลงทุนนั้นเริ่มอ่อนแรงลงนะครับเริ่มไม่มีการเชื่อมั่นนะครับดังนั้นนะครับในตลาดทองคำนะครับการลงทุนในตลาดทองคำจะเกิดการนะครับ แบ่งนะฮะก็เรียกว่าแชร์ออกไปในตลาดอื่นอาจจะเป็นคริปโตหรือตลาดหลักทรัพย์หรือว่าตลาด แร่อื่นนะครับตอนนี้ใครเทรดเรื่องแร่นะครับทั้งทองคำทั้งเงินทองแดงนะครับกำลังกระเตื้องนิดนึงนะครับกำลังกระเตื้องกำลังมีผลกระเตื้องด้วยปัจจัยที่ ความเคลื่อนไหวต่างๆนะครับตอนนี้นะครับทั้งเรื่องของน้ำมันด้วยนะครับทั้งเรื่องกลุ่มพลังงานนะครับเพราะว่านะครับปัจจัยกระทบค่าเงินต่างๆนะครับจะมีผลในการตัดสินใจของนักลงทุนแบบนี้นะครับใจเย็นๆนะครับอาทิตย์นี้กราฟเคลื่อนที่ค่อนข้างจะยากหน่อยใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ